วันนี้ก็แพ็คน้ำพริกแต่เช้าเลยนะคะ บรรยากาศเนี่ยครึ้มแต่เช้าเลยฝนเนี่ยทำท่าจะตกฟ้าเนี่ยก็ร้องเสียงดังมากก็ไม่มีอะไรมาเป็นอุปสรรคในการแพ็คน้ำพริกของแม่โบได้นะคะ
แต่ก็
แม่โบเนี่ยก็จะค่อยๆทำค่อยๆแพ็คให้เรียบร้อยเวลาใส่กล่องให้ลูกค้าเนี่ยก็จะสะดวกดูสบายหูแล้วก็สบายตาดีก็ใกล้จะเที่ยงแล้วนะคะ
นี่
ยังไม่ได้กินข้าวเลยคุณยายเนี่ยทำต้มจับฉ่ายให้กินค่ะวันนี้แต่ก็อยากทำงานให้เสร็จก่อนแล้วก็ค่อยกินทีเดียวฝนเนี่ยก็ได้เทลงมาอย่างหนักเลยแม่โบเนี่ยแพ็คของเสร็จแล้วก็รีบเอาของไปส่งนะคะ
ฝน
ก็จะหาเสื้อกันฝนเนี่ยมาคลุมกล่องไว้ก็ยังดีนะที่ฝนเบาแล้วตอนที่เราไปส่งของไม่งั้นนะน่าจะทุลักทุเลน่าดูพอช่วงเย็นๆเนี่ยคุณยายก็ทำกระเทียมเจียวกากหมูเจียวนะคะ
พอ
เป็นกระเทียมแบบไม่มีเปลือกนะคะ น้ำหนักเนี่ยก็หนึ่งร้อยกรัมจะปรุงด้วยรสดีนิดหน่อยค่ะแม่โบเนี่ยจะปักตะกร้าให้แล้วนะคะ มีแค่สิบถุงนะพอเย็นเนี่ยพวกเราก็ออกมาหาส้มตำกินกันนะคะ
พอ
ก็สั่งมาหลายอย่างเลยนะร้านเนี้ยเขาเด่นเรื่องส้มตำแม่โบเนี่ยก็สั่งตำข้าวโพดตำแตงตำซั่วยำไข่เยี่ยวม้าและที่ขาดไม่ได้อะไรที่แบบซดโล่งคอเนี่ยก็แจ่วฮ้อนพอพวกเรากินกันเสร็จเนี่ยก็นั่งเล่นนั่งคุยกันนะคะ
ด้วย
น้องแตงเนี่ยเขาก็แซวคุณยายหยอกคุณยายอยู่อย่างนั้นแหละกินอิ่มแล้วก็อารมณ์ดีแล้วเราเนี่ยก็มีนัดกันนะคะ
ดี
ว่าจะไปหาของหวานกินกัน แล้วก็มีร้านโยเกิร์ตเนี่ยมาเปิดใหม่พวกเราเคยไปรอบนึงแล้วแต่ไม่ได้กินเลยค่ะ เพราะว่าร้านเนี่ยเขาขายดีจนของเนี่ยหมดทุกอย่างเลยมาถึงร้านเนี่ยแม่โบก็สั่งไปเลยนะคะสองแก้วเป็นโยเกิร์ตสตรอเบอรี่กับโยเกิร์ตข้าวเหนียวดำจำคร่าวๆนะ
พอ
เพราะว่าเมนูเขาเยอะมากๆจำชื่อได้ไม่หมดก็มีอีกหลายเมนูที่อยากลองเลยค่ะ
แล้ว
รสชาติเนี่ยก็อร่อยดีค่ะ